ติ เอเตนะสัจวัชเชนะพุทโธวิยะพุทธรูปัมปิ มหาเตชังมหานุภาวังภวตุยาวสาสนัง นิสังสยังโสโคโนภควา ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน
มีสัมปันโน
นิสังสยังโส
สังสยังโส
โคโนภควา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโคโนภควา เนคขมมะปารมีสัมปันโน เนคขมมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโคโนภควา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโคโนภควา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโคโนภควา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน
มีสัมปันโน
ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน
ปรมัตถปารมีสัมปันโน
นิสังสยังโสโค
สังสยังโสโคโน
โนภควา
ภควา
สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโคโนภควา อธิฐานปารมีสัมปันโน อธิฐานอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโคโนภควา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโคโนภควา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโคโนภควา ทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโคโนภควา สมาติงสปารมีสัมปันโน สมาติงสะอุปปารมีสัมปันโน สมาติงสะปรมัตถปารมีสัมปันโน
ขอน้อมนอบด้วย ขอนอบน้อมด้วย
ขอนอบน้อมบูชายกบุญนี้ถวายพระพุทธเจ้าปัญญาธิกะทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมบูชายกบุญนี้ ถวายพระพุทธเจ้าสัทธาธิกะทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมบูชายกบุญนี้ ถวายพระพุทธเจ้าวิริยาธิกะทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมบูชายกบุญนี้ ถวายพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมบูชายกบุญนี้ ถวายพระปัจเจกเจ้าทุกๆพระองค์ ขอนอบน้อมบูชายกบุญนี้ ถวายพระอริยเจ้าของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ข้าทีมงาน
ประธานเก่าประธานเก่าแล้วก็ประธานเก่านำไปก่อน
ข้าทีมงานอนันตการสิบแปด
ข้าทีมงานอนันตการสิบแปด
ทั้งกายหยาบ
ทั้งกายหยาบ
กายละเอียด
กายละเอียด
ทั้งกึ่งกายหยาบ
ทั้งกึ่งกายหยาบ
กึ่งกายละเอียด
กึ่งกายละเอียด
ร่วมกันจัดสร้างกฐินนี้ขึ้นมา
ร่วมกันจัดสร้างกฐินนี้ขึ้นมา
ขอบุญกุศลกฐินนี้
ขอบุญกุศลนี้
ให้เป็นทั้งกฐินและผ้าป่า
ให้เป็นทั้งกฐินและผ้าป่า
พร่องสิ่งใดก็ให้เป็นสิ่งหนึ่ง
ต้องสิ่งใดก็ให้เป็นสิ่งหนึ่ง
กฐินนี้
กฐินนี้
เป็นกฐินนำไฟฟ้าเข้าวัด
เป็นกฐินนำไฟฟ้าเข้าวัด
บุญกุศลนี้
บุญกุศลนี้
เป็นบุญนำแสงสว่างเข้าวัด
เป็นบุญนำแสงสว่างเข้าวัด
บุญกุศลนี้
บุญกุศลนี้
เป็นบุญนำแสงสว่างเข้าพระรัตนตรัย
เป็นบุญนำแสงสว่างเข้าพระรัตนตรัย
บุญกุศลนี้
บุญกุศลนี้
เกิดขึ้นที่วัดกู่พระติ๊ด
เกิดขึ้นที่วัดกู่พระติ๊ด
ตำบลมะเขือแจ้
ตำบลมะเขือแจ้
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดลำพูน
จังหวัดลำพูน
ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้า
ในพระศาสนาของพระพุทธเจ้า
ศากยมุนี
ศากยมุนี
พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน
พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน
นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ทั้งเบื้องต้น
ทั้งเบื้องต้น
ท่ามกลาง
ท่ามกลาง
บั้นปลาย
บั้นปลาย
พวกข้า
พวกข้า
และคนเกี่ยวเนื่องของข้า
และคนเกี่ยวเนื่องของข้า
ให้มีเข็มทิศเดินทาง
ให้มีเข็มทิศเดินทาง
คว่ำให้หงาย
คว่ำให้หงาย
มืดให้แจ้ง
มืดให้แจ้ง
ทุกๆปัญหา
ทุกๆปัญหา
ให้ถูกขจัดไป
ให้ถูกขจัดไป
ด้วยแสงสว่างในบุญกุศลนี้
ด้วยแสงสว่างในบุญกุศลนี้
ทั้งการเดินทางทางโลก
ทั้งการเดินทางทางโลก
ทั้งการเดินทางทางธรรม
ทั้งการเดินทางทางธรรม
หรือทั้งผสมกัน
หรือทั้งผสมกัน
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ให้แก้ปัญหาทุกๆปัญหาได้ถูกต้อง
ให้แก้ปัญหาทุกๆปัญหาได้ถูกต้อง
และทันเวลา
และทันเวลา
แก้ปัญหาอย่างผู้มีปัญญา
แก้ปัญหาอย่างผู้มีปัญญา
บุญนี้
บุญนี้
กุศลนี้
กุศลนี้
การกระทำครั้งนี้
การกระทำครั้งนี้
ให้สว่างไปทั้งโลกธาตุ
ให้สว่างไปทั้งโลกธาตุ
สามโลกธาตุ
สามโลกธาตุ
สามสิบเอ็ดภพภูมิ
สามสิบเอ็ดภพภูมิ
พันโลกธาตุ
พันโลกธาตุ
หมื่นโลกธาตุ
หมื่นโลกธาตุ
แสนโกฏจักรวาล
แสนโกฏจักรวาล
บุญนี้
บุญนี้
กุศลนี้
กุศลนี้
แสงสว่างนี้
แสงสว่างนี้
ให้ทะลุออกนอกหมื่นโลกธาตุ
ให้ทะลุออกนอกหมื่นโลกธาตุ
ไปทั้งอนันตจักรวาล
ไปทั้งอนันตจักรวาล
อนันตโลกธาตุ
อนันตโลกธาตุ
ในสมัยของข้า
ในสมัยของข้า
ยุคสมัยของข้า
ยุคสมัยของข้า
พระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า
พระธรรมคำสอนอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า
ขจรกระจายไปตลอด
ขจรกระจายไปตลอด
แสนโลแสนโกฏจักรวาล
แสนโกฏจักรวาล
ขจรกระจายไปอนันตจักรวาล
ขจรกระจายไปอนันตจักรวาล
อนันตโลกธาตุ
อนันตโลกธาตุ
สรรพสัตว์
สรรพสัตว์
ดื่มด่ำมรรคผล
ดื่มด่ำมรรคผล
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
ตลอดทั้งอนันตจักรวาล
ตลอดทั้งอนันตจักรวาล
ข้าวางแสงสว่างนี้ไว้
ข้าวางแสงสว่างนี้ไว้
สิบสาม สิบสามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นอสงไขยเป็นอย่างสูง
สิบสามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นอสงไขยเป็นอย่างสูง
ข้าวางแสงสว่างนี้ไว้
ข้าวางแสงสว่างนี้ไว้
สิบสามล้านเจ็ดแสนสองพันมหากัปเป็นอย่างกลาง
สิบสามล้านเจ็ดแสนสองพันมหากัปเป็นอย่างกลาง
ข้าวางแสงนี้ไว้
ข้าวางแสงสว่างนี้ไว้
สิบสามล้านเจ็ดแสนสองร้อยชาติเป็นอย่างต้น